สุดยอด
ครับ
ที่มีความร่วมมืออย่างนี้ที่มี whistleblowers มาขนาดนี้ เพราะเขาเชื่อว่าอาจารย์วิชาเอาจริงไง สมมติว่าเขาสงสัยนะไม่แน่ใจนะว่าเออนี่จะเล่นปาเหียอะไรกัน คงไม่มีความร่วมมือขนาดนี้หรอกอาจารย์
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ วันนี้มีเรื่องที่ครับที่จะมาเล่า จากการที่เมื่อเช้าได้ฟัง รายการสัมภาษณ์นะครับ ของคุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับ ได้เรียนเชิญท่านอาจารย์วิชามหาคุณนะครับ ได้มาเล่า เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับ ของการ ค้นหาความจริงนะครับ ในกรณีของบอส อยู่วิทยานะครับทายาทเรดบูลนะครับ ก็เป็น รายการนะครับที่ผมติดตามอยู่เป็นประจำนะครับ วันนี้ที่อยากจะหยิบยกมาพูดใน คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ จากการที่เมื่อวานผมได้เล่าให้ฟังนะครับว่า เรื่องของการฟังนะครับกับการได้ยินนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ การที่เราเป็นผู้ ฟังนะครับ นั่นคือเรามีส่วนร่วมนะครับ ในลักษณะที่เป็น active นะครับ ก็คือตั้งใจที่จะฟังเก็บเกี่ยวเอาประเด็นนะครับ ต่างจากการได้ยินนะครับ ซึ่งเป็นเชิงที่เป็น passive ฟังผ่านหูนะครับ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะครับ ซึ่งเรื่องของ การฟังของมนุษย์จะน้อยลงนะครับ เมื่อมีอายุมากขึ้นนะครับ ต่างกับเด็กนะครับที่เรียนรู้ภาษาแม่ เด็กตั้งใจนะครับที่จะฟังอย่างเงี่ยหูฟังอย่างลึกซึ้งนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราฟังรายการต่างๆนะครับ เราคงต้องฟังนะครับด้วยหลัก 3 ประการนะครับ ซึ่งเป็นการฟัง อย่างเงี่ยหูฟัง การฟังอย่างลึกซึ้งนะครับ deep listening นะครับ อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งผมก็เคยพูดไว้เน้นย้ำอยู่เสมอๆนะครับ การฟังนั้น หากจะเป็นการฟังที่ดีนะครับ เป็นการฟังที่ภาษาอังกฤษนะครับ มีอยู่ประโยคหนึ่งนะครับ ก็ใช้คำว่า listen attentively and respond sympathetically yet critically นะครับ ก็หมายถึงหลักการฟังที่ดีนั้นก็ต้องมีความตั้งใจนะครับ attentively แล้วก็ จะต้องมี response มีการโต้ตอบนะครับ ไม่ใช่แค่ฟังเฉยๆนะครับ ด้วยความเข้าใจนะครับ sympathetically และ สุดท้ายนั้นต้องมี critically นะครับ critically วิกฤต แต่เราได้ยิน ว่าเอามาใช้นะครับ เรื่องของ Critical thinking นะครับก็คือการฟังอย่างวิเคราะห์ หาเหตุผลนะครับ แล้วก็มาแยกแยะนะครับให้เกิดเป็นองค์ความรู้ แล้วก็พัฒนาเป็น wisdom หรือปัญญานะครับ เอาละครับก็การฟังนะครับก็ควรจะเป็นการฟังเสียเวลาฟังนะครับแล้วก็ได้สาระ จากคลิปนะครับที่ผมตัดมาช่วงสั้นๆนะครับ
ที่มีความร่วมมืออย่างนี้ที่มี Whistleblowers มาขนาดนี้เพราะเขาเชื่อว่าอาจารย์วิชาเอาจริงไงสมมติว่าเขาสงสัยนะไม่แน่ใจนะว่านี่จะเล่นปาเหียอะไรกันคงไม่มีความร่วมมือขนาดนี้หรอกอาจารย์
ก็จะเห็นว่าคุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับใช้คำอยู่คำหนึ่งนะครับในระหว่างสัมภาษณ์ อาจารย์วิชาก็คือคำว่า whistle blower นะครับ whistle blower เป็นคำภาษาอังกฤษนะครับ แปลตรงตัวก็คือผู้เป่านกหวีด ก็จะหมายถึงผู้ที่นำเอาข้อมูลภายในองค์กรเกี่ยวกับการ กระทำผิดกฎหมาย การใช้อำนาจนะครับที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายการทุจริตการใช้เงินอย่างไม่ถูกต้องนะครับ การทุจริตหรือการทำที่เป็นภัยต่อสุขภาพสิ่งแวดล้อม ต่างๆนั้นมาเปิดเผยต่อสาธารณะนะครับเพื่อให้มีการ สอบสวนหาความจริง หรือนำมาใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี กับผู้เกี่ยวข้องนะครับ นี่ก็คือ whistle blower นะครับ ในหลายๆประเทศมีการตรากฎหมายคุ้มครองผู้นำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการกระทำผิดปกติภายในองค์กรนั้นออกมาเปิดเผยไม่ว่า เจ้าหน้าที่รัฐ หรือพนักงานบริษัทนะครับ ประเทศเหล่านี้นะครับก็มีประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศออสเตรเลีย สหราชอาณาจักรนะครับ บางที่นะครับก็ตั้งเป็นศูนย์นะครับรับร้องเรื่องราวนะครับ บ้านเราก็มีนะครับการเปิดตู้ปนนะครับให้ส่งข้อมูลข่าวสารนะครับมาอย่างให้ภาครัฐนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ whistleblower นะครับ ในต่างประเทศนะครับก็จะมีNational Whistleblower Center นะครับ เอาละครับเรามาดูนะครับว่าที่ไปที่มานะครับของผู้เป่านกหวีดหรือ whistleblower นั้นนะครับมีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับ ที่มาของการเป่านกหวีดนะครับเกิดขึ้นนะครับโดยมิสเตอร์ราฟ เนเดอร์ ซึ่งเป็นนักคิดนักเขียน เป็นนักกฎหมายนะครับชาวอเมริกัน โดยในปี 1970 นะครับ ราฟ เนเดอร์เขาก็ได้ตัดสินใจเป่านกหวีดในสภา เพื่อเป็นการเตือนนะครับรัฐบาลที่เริ่มส่อว่าจะมีพฤติกรรมทุจริตนะครับ หลังจากนั้นนกหวีดก็ได้ถูกนำไปใช้แทนสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวทางการเมืองทั่วโลกใน ช่วงเวลาต่อมานะครับเพื่อจะสื่อความหมายถึงการแจ้งเตือนผู้กระทำผิด การพบเห็นการทุจริตการทำผิดกฎหมาย โดยนกหวีดได้เข้ามามีบทบาทใน แต่ละสถานการณ์นะครับที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับช่วงเวลาแล้วก็ตัวอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆนะครับ มีตัวอย่างสัก 2-3 ตัวอย่างนะครับที่เกิดในต่างประเทศนะครับแล้วก็ในประเทศไทยนะครับ ในปี 2002 นะครับนิตยสาร Time นะครับก็ได้ขึ้นหน้าปกยกย่องนะครับสุภาพสตรี 3 คนที่ได้ทำหน้าที่เป็น Whistleblower ซึ่งเป็นผู้แจ้งเตือนความทุจริตของ 3 องค์กรใหญ่นะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นให้ สาธารณชนรับทราบนะครับโดย แลกนะครับกับความเสี่ยง ในหน้าที่การงานนะครับ ของสุภาพสตรีทั้ง 3 ท่านนะครับ ต่อมาอีก 10 ปีนะครับในปี 2012 นั้นนะครับประชาชนชาวนิวยอร์กที่รู้ถึงการคุกคาม เสรีภาพ ของตำรวจตามนโยบายนะครับหยุดและค้นนะครับ จะพกพาแล้วก็เป่านกหวีดนะครับเมื่อถูกตำรวจขอตรวจค้นนะครับซึ่งต้องถือว่าเป็นการ ยอกย้อนตำรวจนะครับ หรืออาจจะใช้คำว่าย้อนเกล็ดนะครับก็ได้ แล้วก็ในปี 2013 นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับที่กำลังรับฟังอยู่นั้นก็มีประสบการณ์นะครับของการเป่านกหวีดในเมืองไทยนะครับ โดยในขณะนั้นนะครับนกหวีดก็ถูกนำมาใช้นะครับในการประท้วง พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอยนะครับคงจำกันได้ แล้วก็การประท้วงนั้นก็จะเป็นการรวบรวมนะครับคนต่างอาชีพต่างวัยนะครับที่มีแนวคิดทางการเมืองนะครับที่ต้องเรียกว่าตอนนั้นหลากหลายแล้วก็มารวมตัวกันได้มากที่สุดเท่าที่เคยมีการประท้วงบนท้องถนนมา แล้วก็ในวันนี้นะครับนกหวีดจึงกลายเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับของการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ต้องถือว่าทรงพลังนะครับที่สุดของเมืองไทยนะครับอย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับ เอาละครับนั่นก็เป็น whistleblower นะครับที่นำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็เชื่อมโยงว่าที่ไปที่มาอย่างไรนะครับหลายท่านคงอาจจะยังไม่เคยทราบนะครับว่าการเป่านกหวีดนั้นนะครับไม่ได้แค่นึกขึ้นมาแล้วก็ทำนะครับมีที่ไปที่มานะครับตั้งแต่ปี 1970 นะครับ อย่าลืมนะครับการฟังข่าวการอ่านนะครับ พยายามที่จะตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะ ดูนะครับว่ามีสิ่งใหม่ๆอย่างไรศัพท์ใหม่ๆนะครับสะสมวันละคำสองคำนะครับเพื่อที่จะได้ทราบเมื่อเราได้อ่านได้ฟังข่าวต่างๆนะครับสะสมนะครับเป็นสะสมทรัพย์ เป็นคลังของคำนะครับที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในโอกาสต่อๆไปนะครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษาลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาติดตามสวัสดีครับ